สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปนะคะ ความรักนะคะของคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ความรักในเดือนเมษายนนะคะ ของคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟนะคะจะมีราศีอะไรกันบ้างนะคะ มีราศีเมษนะคะ เมษ สิงห์ ธนูนะคะส่วนวันที่นะคะเป็นวันที่แบบตะวันตกเดี๋ยวนุ่นจะแนบวันที่ไว้ให้นะคะสำหรับความรักของคนธาตุไฟนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยต้อง บอกก่อนเลยว่าก่อนเริ่มแรกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเริ่มมานะคะ มันเหมือนมีการที่จะต้องการพูดคุย อยากพูดคุยนะคะ อยากสื่อสารกันนะคะ มากกว่านี้ แต่ ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยสื่อสารกันนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความแตกต่างนะคะ ทั้งเรื่องของ การเงินหน้าที่การงานสังคมนะคะ หรือว่ามีอะไรที่มันยังไม่ได้เหมาะสมกัน ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นการพูดคุยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงสถานะ เป็นการพูดคุยแบบ ยังแบบไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะของเขานะคะเป็นแบบไหนลักษณะของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ คุณได้ Tower นะคะ King of Cups นะคะ Eight of Cups แล้วก็ The Empress นะคะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอกับเขาอย่างกระทันหันนะคะ หรือรู้สึกว่ามันมีปาฏิหาริย์บางอย่างนะคะ เหตุการณ์บางอย่างที่ได้พบได้เจอกับเขานะคะ หรือมันมีเรื่องราวเนี่ยที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมีการเดินจากหรือเป็นตัวเขาเองนะคะที่เดินจากคุณนะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ และมีความสุขได้ด้วยตัวเองยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ง้อใครนะคะ เป็นคนไม่ค่อยง้อใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย เขาจะมีนิสัยที่คล้ายๆผู้หญิงนะคะ มีความจุกจิกนะคะ บางคนอาจจะเป็นผู้ชายหน้าหวาน ผู้ชายหน้าสวยนะคะ ชีวิตของเขาเนี่ยมักเจอเรื่องราวกระทันหันนะคะ หรือเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันบ่อยๆนะ และเขาเองเนี่ยเป็นคนชอบการเดินทางนะคะ หรือชีวิตเขาเดินทางบ่อยนะ คุณอาจจะเจอกับผู้หญิงหรือผู้ชายที่เคยผ่านเรื่องราวความรัก มีอดีตในเรื่องราวของความรักที่แบบ เจ็บปวดมานะคะ หรือผิดหวังมานะ เขาจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใครนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเรื่องราวความรักของคุณกับเขาในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณกับเขาในปัจจุบันนะคะ เป็นเรื่องราวที่เหมือนอาจจะ มีการพูดคุยกันนะคะในรูปแบบเพื่อนคนรู้จักพี่น้องนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะเขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออกมากนะคะว่าสนใจคุณหรือเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจเย็นมีเหตุมีผลชอบทำบุญนะเขาเป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญนะคะแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าเขาจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามแต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเองก็ชอบคุณหลงใหลคุณนะคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่เซ็กซี่มากในความรู้สึกของเขานะคะเขามักจะเผลอถึงหน้าตาที่เซ็กซี่รูปร่างที่เซ็กซี่หรือความมีเสน่ห์ของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเอารูปร่างหน้าตาแบบไหนก็ตามแต่ในสายตาของเขาเขาหลงใหลคุณมากนะคะแล้วบางทีเนี่ยเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ แล้วอาจจะมีการแอบจินตนาการนะคะถึงเรือนร่างคุณด้วยนะแต่เขาก็เก็บไว้ในใจค่ะเขาไม่แสดงออกนะคะเพราะเขาต้องการที่จะรักษา ความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะรูปแบบความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ไม่ให้นะคะกระทบกระเทือนหรือไม่ให้ถูก สลายหายไปนะคะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่แบบนี้นะคะเพราะอยู่แบบนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นการสนับสนุนนะคะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันคอยดูแลกันนะคะแล้วเขาก็มีความสุข ที่ได้รับการดูแลใจใส่ในรูปแบบนี้นะคะหรือเขายังมีเหตุผลบางอย่างนะคะที่ อาจจะยังไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะเขาเองเนี่ยในความสัมพันธ์อยากไปช้าๆนะคะอยากไปเรื่อยๆนะคะแต่มั่นคงนะ มาดูนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะคุณได้6ดาบนะคะควีนถือไม้นะคะ2เหรียญและก็ ควีนถือดาบเขาเนี่ยถ้าเขาเคยห่างเหินคุณไปหรือว่ามีอาการนิ่งๆไปนะคะเขาอาจจะมีการหันกลับมาหรือมีการกลับมาทักทายคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาเองเนี่ยก็ส่องดูคุณตลอดนะคะแล้วก็อาจจะมีการติดต่อคุณมาอย่างกระทันหันแต่ว่าดูรู้สึกว่าตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยคุณจะดูดุๆเนาะเหมือนคุณตั้งการ์ดตั้งรับอะค่ะเหมือนแบบ เฮ้ยหายไปตั้งนานหรือเงียบไปตั้งนานหรือแบบเหมือนไม่สนใจฉันตั้งนานอยู่ๆก็มาแบบมาสนใจเนี่ยมีแผนอะไรไหมนะคะ คุณดูดุดุนะ ซึ่งให้วางดาบลงหรือว่า ให้แบบ ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเนาะการที่เขาติดต่อมาหาคุณหรือการที่เขายังกลับมาหาคุณเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างหรือมันก็อาจจะมีข้อดีก็ได้นะคะในกรณีที่คุณเองเนี่ยก็ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะเพราะเขาเนี่ยเองก็ยังไปไหนจากคุณไม่ได้นะคะต่อให้พยายามอยากจะไปนะคะก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีนะเขายังมองว่า คุณยังเป็นคนที่เขาเนี่ยอยากศึกษานะคะอยากเรียนรู้นะคะหรือเป็นคนที่เขาเองเนี่ยยังอยากทำความรู้จักคุณมากกว่านี้นะ มาดูไพ่นางฟ้าในอนาคตนะคะ คุณได้ Reconnection นะคะ Reconnection Free Yourself นะคะ แล้วก็ Wedding คุณกับเขาเนี่ย ถ้ามีการทะเลาะกัน ถ้ามีการไม่เข้าใจกันนะคะ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่จะกลับมายังไงก็ต่อเมื่อนะคะ คุณปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระเหมือนปล่อยวางอะค่ะ อย่าไปยึดติดนะคะ อย่าไปยึดถือในความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ ปล่อยให้ตัวเองได้ไปเรียนรู้ ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้นะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอคุณกับเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกัน หรือคุณให้อิสระเขาแล้วนะคะ แล้วเขาแบบไม่ได้เครียดในรู้สึกไม่ได้เครียดในความสัมพันธ์หรือไม่ได้ถูกกดดันเนี่ยเขาก็จะมีเวลาได้ใช้ความคิดได้ใช้ เสียงของหัวใจถามความรู้สึกของตัวเองดูนะคะ จน มันอาจจะมีวันหนึ่งที่แบบชัดเจนในความรู้สึกแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากๆนะคะ มีโอกาสที่จะแบบมั่นหมายแต่งงาน ขยับความสัมพันธ์นะคะ บางคนเป็นได้แค่คนคุยก็อาจจะได้เป็นแฟนกัน บางคนเป็นแฟนอาจจะแต่งงาน บางคนเลิกกันอาจจะดีกันนะคะ บางคนทะเลาะกันอาจจะปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะดี เพราะเขาเองก็มองว่าอยากให้คุณนะคะ เป็นคนที่อยู่กับเขาในอนาคตนะคะ ได้เป็นคนรักนะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยเนาะก็ยังไงนุ่นก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอดไลน์มานุ่นมาได้นะคะ หรือว่าจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องนะคะ อาจจะสมัครสมาชิกช่องได้นะคะ นุ่นมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ หรือว่าใครไม่สะดวกสมัครนะคะ สามารถช่วยกันดูโฆษณาเนาะเป็นการสนับสนุนช่องอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่อยากมีผิวขาวสวยใสนะคะ หรือว่าอยากขาวขึ้นนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เกี่ยวกับครีมกันแดดที่ทำให้ผิวขาว หรือว่าครีมเซรั่มเร่งผิวขาวนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ